นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ สมาชิกพรรคสร้างอนาคตไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า เมื่อฝ่ายค้านไร้น้ำยา เราก็ได้รัฐบาลเช่นนี้ วันนี้มีผู้เสียชีวิตจากโควิด เจ็ดสิบ คน ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูง ทราบจากข่าวเพียงสั้นๆ ว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด เสียดายไม่มีรายละเอียดว่าคนเหล่านี้มีใครบ้างที่ไม่สมควรตาย เช่นไม่สามารถเข้าถึงสถานพยาบาล หรือไม่สามารถได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงที ข้อเท็จจริงอย่างนี้สำหรับผมมีความจำเป็นในสังคมประชาธิปไตย คนที่ไม่สมควรตายแม้เพียงหนึ่งคนก็มากเกินพอแล้ว สรุปได้ไหมว่า เจ็ดสิบ ศพในวันนี้สำหรับรัฐบาล รัฐบาลเห็นว่ามีเหตุอันสมควรที่จะตายแล้ว เสียดายเรามีฝ่ายค้านที่ไร้น้ำยา สังคมจึงไม่รับรู้ในสิ่งที่เขาควรรู้ รัฐบาลก็คงมีความสุข และปรารถนาจะมีฝ่ายค้านเช่นนี้